ฝนตกหนักทำให้พระราชวังจีนเซินและสวนแห่งพระราชวังต้องห้ามพังทลายลง เมืองใหม่และเมืองเก่าไม่สามารถมีจุดสิ้นสุดทั้งสองได้ มุ่งเน้นไปที่เมืองใหม่ จักรพรรดิจะไม่มีวันกลับไปสู่พระราชวังต้องห้าม ราคาที่อยู่อาศัยในชินเซิงยังคงเพิ่มขึ้นได้ ซีซาน วันนี้ข้าไม่สามารถอยู่ได้ ข้าจะวางแผนเมืองใหม่และขายที่ดินกับเจ้าทั้งหมดที่มีขายคือที่ดินของเจ้า ที่ดินของข้าจะถูกขายเมื่อใดกัน ใกล้จะถึงเวลาคล้ายวันพระราชสมภพแล้ว เมื่อเราถวายพระราชทานอย่างมีน้ำใจ ที่ดินของท่านก็จะถูกขายไป การให้ของขวัญกับการขายที่ดินมีความสัมพันธ์กันอย่างไรล่ะ วันเกิดของจักรพรรดิ ขอพระองค์มีความสุขแข็งแรงอายุยืนยาวหมื่นๆปี เสด็จพ่อลูกและฟางจี้ฟานเตรียมของขวัญแสดงความยินดีพระเจ้าข้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของพระองค์ เจ้าจะให้อะไรที่น่าอายเหมือนกับรถม้าแก่ข้างั้นเหรอ ล้อรถม้าสี่ล้อโบราณได้รับการแก้ไขและเดินตรงได้เท่านั้น รถสองล้อมีหลุมเป็นบ่อและอึดอัดเกินไป คนมีฐานะสูงล้วนนั่งเกวียนและดูหมิ่นคนนั่งรถ ท้ายที่สุดมันเป็นของเจ้าทั้งหมด ข้าจะเก็บมันไว้ในคลังภายใน ฝากไว้ในโกดังกินฝุ่น รถม้าคันนี้ราคาค่าวัสดุเพียง 99,999 ตำลึง ไม่นับค่าแรงหลายหมื่นบาท พระองค์ไม่ทรงลองดูหรือพระเจ้าข้า ใช้เงิน 99,999 กับรถเนี่ยนะ นี่เป็นการสิ้นเปลืองเงินจริงๆ เนื่องจากมีการผลิตขึ้นเป็นพิเศษ ค่าใช้จ่ายในการสร้างแบบจำลองและการทดสอบเบื้องต้นจึงสูง หลังจากได้รับประสบการณ์แล้ว มีค่าใช้จ่ายเพียง 1,000 ตำลึงในการสร้างรถม้าอีกคัน ที่มีรูปแบบเดียวกับฝ่าบาท หากโครงสร้างต่ำกว่านี้ภายนอกจะไม่ปิดทองและทาสีเท่านั้น และมีเพียงราคา 100 ตำลึงเท่านั้น สิ่งนี้ราคา 100,000 ตำลึง ถึงตายก็ยังต้องลองนั่งดู หา นั่งทำงานก็ได้ มันนุ่มและสบายมากในการนั่ง ไม่รู้สึกเป็นหลุมเป็นบ่อเวลาเคลื่อนย้าย ท่านจักรพรรดิ เหลียวมุมได้จริงงั้นเหรอ เหลียวบันบัน ถ้าตามข้าไม่ทันข้าจะทุบตีเจ้าให้ตาย แต่อีกไม่นานก็จะถูกฝ่าบาททุบตีจนตาย โอเคไม่เป็นไรขับมาสิ ความรู้สึกกดดันที่หลังอย่างอธิบายไม่ถูกนี่คืออะไรกัน หากตกไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฝ่าบาท1 ชั่วโมงครึ่งต่อมา นะนี่มัน ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงข้าก็กลับไปมาระหว่างเมืองหลวงและพระราชวังต้าหมิง สบายดีไหมพะยะค่ะ นั่งทำงานได้ไม่อึดอัดนั่งสบายมาก รวดเร็วและสะดวกสบายงั้นเหรอ เยี่ยมมั่นคง ในขณะที่ข้ากำลังนั่งรถอยู่ เจ้าชายเอาแต่ขอให้คนอื่นเร่งความเร็ว หมายความว่ายังไงกัน คือว่า พี่ฟางบอกว่ารถคันนี้หรูหราสุดๆ พร้อมการดูแลรอบด้าน 360 องศา นั่นมันสำหรับธุรกิจรถม้าอวดดีจริงๆ เจ้าไม่ได้บอกว่าค่าใช้จ่ายในการสร้างใหม่แค่ 1,000 ตำลึงใช่ไหม พรุ่งนี้สร้างรถม้า10 คันและส่งไปที่วัง ไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆ ข้าจะให้ท่านมากเท่าที่ท่านพ่อต้องการ ข้าผู้นี้เป็นเจ้าของหุ้น 50% และยินดีที่จะให้เกียรติพ่อของเขา 30% เจ้ายังสามารถสร้างรายได้จากการสร้างรถม้าได้อีกงั้นเหรอ รถม้ามีราคา 102 และคนรวยที่ยินดีจ่ายให้ใครสักคนเพื่อบรรทุกรถก็จะเต็มใจซื้ออย่างแน่นอน ช่างฝีมือจำนวนมากอาศัยอยู่ในเมืองเก่า รถม้าได้รับการดัดแปลง ตู้ไม้ยาวขึ้น และโซฟาก็ถูกแทนที่ด้วยเก้าอี้ เพื่อให้ช่างฝีมือสามารถเดินทางไปมาด้วยรถได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อย หลังจากปรับเปลี่ยนแล้วยังสามารถขนส่งสินค้าได้อีก ยอดขายรถในอนาคตคงจะน่าประทับใจอย่างมากแน่นอน ลูกชายและรัฐมนตรีของกระหม่อมก็จะบริจาค 20% เช่นกัน ช่างดีจริงๆ กองทุนภายในสามารถให้แหล่งรายได้อื่นได้ เดิมทีแผนของพระองค์ใช้เวลาเดิน1 ชั่วโมง แต่ด้วยรถม้ามันใช้เพียงก้านธูปเดียวเท่านั้น ไม่ต้องกังวลเขาจะขายมันไม่ได้ พี่ฟางเจ้าเป็นพี่ชายที่ดีจริงๆ ท่านพ่อของข้าออกคำสั่งให้วังฮารัฐมนตรีพิธีกรรมแห่งหนานจิง เริ่มสอนลูกชายของข้าให้อ่านหนังสือ ด้วยวิธีนี้ลูกชายของข้าจะน่าเบื่อ และน่าเบื่อเหมือนกับพ่อของข้าอย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่าท่านพ่อและแม่ของข้าไม่ชอบข้ามาก และไม่อยากให้ลูกชายเป็นเหมือนข้า อานิจาทุกคนในโลกชอบคนที่ทำตามขั้นตอน คนเก่งๆมักจะอยู่เหนือโลกเสมอ พี่ฟางเจ้าเข้าใจดีที่สุด ถ้าลูกชายของข้าได้รับการสอนเหมือนข้า ข้าจูโหเจ้ายอมตายดีกว่า ดังนั้นข้าจึงขโมยเขาออกจากวัง และจะอยู่ที่ซีซานต่อจากนี้ไป และเจ้าจะสอนเขา หา จะต้องมีคนมาจากวัง และต้องการนำเขากลับไปอย่างแน่นอนพระเจ้าข้า ลูกชายของข้าทำไมพวกเขาถึงต้องการมันล่ะ บ้านพักในซีซานเพิ่งจะถูกสร้างขึ้น หากเจ้าต้องการรักษาหลานชายของจักรพรรดิ สิ่งแรกที่ต้องทำคือนำเจ้าหญิงและนางสนมฟางไปที่ซีซาน จากนั้นให้พวกเขาไปที่พระราชวังเพื่อสารภาพผิด วังสามารถวางใจได้เมื่อพวกเขาอยู่ที่นั่น อย่างที่สองคือเจ้าไปที่วังและร้องขอความเมตตา อย่าลืมร้องไห้อย่างเป็นสุข และบอกว่าเจ้าคิดถึงลูกชายเพราะเขาไม่อยู่ด้วย ท่านพ่อขอรับข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรพาลูกชายออกจากวัง เพียงเพราะเขาไม่อยู่และข้าคิดถึงเขามาก สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดให้โอหยางจือดำเนินการ ฝ่าบาทข้ารู้สึกแย่ อะไรเนาะ ฝ่าบาททรงรักหลานชายของท่าน เจ้าชายยังรักและปกป้องหลานชายของเขาด้วย เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ฝ่าบาทอยากจะให้หลานชายเข้าศึกษาในวัง รัชทายาทต้องการให้การศึกษาแก่ลูกของเขา และเขาไม่มีอะไรผิด ให้ความรู้แก่หลานชายของข้าไม่ใช่การพาเขาอ่านหนังสือ4 เล่มและ5 คลาสสิก และเพื่อให้เข้าใจเจตจำนงของเขาอย่างชัดเจน แต่โดยการพาเด็กน้อยไปขี่ม้า ฝ่าบาทอนาคตของหลานฝ่าบาทอยู่ที่เจ้าชายไม่ใช่ฝ่าบาทพระเจ้าข้า แม้ว่าหลานของฝ่าบาทจะสถาปนาเป็นเจ้าชายในอนาคต โดยพิจารณาจากบุคลิกภาพของเจ้าชายแล้ว เขาจะมองหาโอกาสที่จะปลดหลานของจักรพรรดิออกจากตำแหน่งเจ้าชายในอนาคตไม่ใช่งั้นหรือ ฝ่าบาทไม่ควรนำความรักของตนที่มีต่อหลานของฝ่าบาทไปขัดแย้งกับความลับของเจ้าชายพะยะค่ะ กลับไปบอกอาจารย์ของเจ้าซะว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับหลานชายของข้ามีปัญหาแน่ รัชทายาทเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดหลานชายของฝ่าบาท การมองหาอาจารย์ของข้าไม่สมเหตุสมผล ถ้าข้าไม่เข้าใจความจริงข้อนี้ข้าจะตามหาเขา ดังนั้นหลานชายของจักรพรรดิจึงอยู่ที่ซีซาน ในห้องโถงเฟิงเทียนบรรดารัฐมนตรีต่างร้องไห้และหอน ด้านนอกห้องโถงเฟิงเทียนจูโหชาวยิ้มอย่างมีความสุข ฝ่าบาทได้ข้าหลอกล่อคนดูแลและให้พาลูกชายของเขาออกมา ทุกคนรีบเข้ามาจะตีข้า สิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุด มีคนฉวยโอกาสขโมยเนื้อแห้งของข้าไปด้วย วันหนึ่งข้าจะหั่นพวกมันเป็นชิ้นๆ แล้วให้พวกเขารู้ว่าการขโมยเนื้อแห้งของข้าจะไม่จบลงด้วยดี เขาคู่ควรกับการเป็นผู้ทรยศที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนทั่วไป เขาก็คือนายที่นำอันตรายมาสู่โลก หลานชายเจ้าชอบสูบเนื้อของเจ้าเหวินไหม ข้าจะให้เจ้าเหวินทำเพื่อเจ้า ขอรับ ข้าไม่ดีแค่หักขาก็พอ ความชัดเจนในเรื่องความรักและความเกลียดชังเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อถึงเวลาต้องตอบโต้กับความอยุติธรรม ย่อมเป็นหนทางของกษัตริย์ที่จะโน้มน้าวคนที่มีคุณธรรม โอเค งั้นหักขาเลย ถือได้ว่าเป็นบุญเพื่อแก้ไขความเกลียดชังในตัวเขา